เอายกด้วยยกด้วยพระเอกยก นี่โอ้ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิมาสูบสาหน้าพอเสถียรครับแสนโคตรเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสภาพสถานการณ์ครับมันเซือนโฮเซล ตามวิถีอีสาน ตอนนี้ตอนนี้นี่เซฟตันห่มขามกำลังสักหาปลาค่อใหญ่ครับเพิ่นที่ถมสานะครับ พี่น้องเฮาก็เลย ต้องมาอ่าเป็นหน่วยกู้ภัยมาหาปลาอุ้ย เบิ่งสีปลาสีปลามันสิคือสีหญ้าพี่น้องนี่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  โอ้บ่าวเท้าบ่าวเสี่ยง อืมบ่าวเท้าบ่าวเสี่ยงต้องมาเบิ่งตัวนี้เด้อ จวดเลย อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืมซุ่มสักนะครับ สร้างป๊อปเซอร์วิสครับพี่น้อง
โอ้ออกซุ่มมาได้ตัวใหญ่หลาย
โอ้ยโอ้ย เนี่ยโอ้ เอายกด้วยยกด้วยพระเอกยก นี่โอ้ เสียวรวัฒน์ นะครับมื้อนี้ เสียวรวัฒน์กับเสียท็อปเด้อมื้อนี้ สวาย เป็นตาบ่รอดเนาะ บ่ อ่ามวนซืนหัวเซลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สูบปลาสาหน้าคุณพ่อเสถียร หญ้าหลายเป็นตะไน ขันบ่มาเหือหญ้านี่ก็บ่ได้กินแล้วครับพี่น้อง เสียท็อปนี่เหี้ยแตกเหี้ยแตนแล้ว
อันนี้ก็คือเครื่องสูบน้ำครับใส่เครื่องเดียวก็พอนะครับน้ำบ่หลายปานใด มื้อนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ซอยเขียวให้ยืมมา
ปลาสลิด อืมเอา ปลาสลิดใส่ของ มีจักตัวแล้วนี่อยู่ในหันน่ะ อุ้ย เอ็มเต็มแล้วตัวนี้ เต็มกระสังเลยเอาเอาไปเทเอาไปเทก่อนเร็วๆมาเอาขึ้นไปเทก่อนเร็ว มามาพายมาเอาไปเทก่อนไป เออนั่นแหละมันหนักแล้วมันหลายเอาไปเทก่อนเอาไปเทใส่ถัง เอาหมุนไปเลย เอาเทเทเท อันนั้นเด้ถังน้ำปลาที่นั่น
ไปอันก่อนจะค่อยเอาแถวเทแถวใหม่ก็ได้ดอก
อ่าบ่แม่นเทรถเทรถ ฮะ โอ้ โอ้ย เออ โค้งหัดใส่กล้องบานนี่ โอ้นั่นบ่น้ำเสียท็อปนี่ เท่าไหร่จักโลจักโล
เอา
โลครึ่ง โลครึ่ง เออโลครึ่งแม่นอีหลี ปรับเทใส่นี่ก็ได้เอา เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปใส่ถัง จวดพี่น้องครับโอ้พูดนะครับ
ปลาควาบ่ลุง
ซ้ำของไอ้ดอกไม้ละตัวนั้น
โอ้ใหญ่ปานนี้ข้อยกระโดดหนีเด้อ
โอ้ย โอ้ยเห็นว่าซ้ำห้องเจ้าของก็ฟ้าวปล่อยให้หมู่เบิ่งเนาะ ย่านแต่หมู่บ่ฮู้ว่าซ้ำนี่ เออนั่นหัวมันเออนั่นละ
โอ้บอกกูเอาแม่เอาแม่อย่างเดี๋ยวกูกูเมื่อยดิเดี๋ยว
จวดพี่น้องจวด อันนี้เขาจะต้องแบบขวดหญ้าด้วยครับเพราะว่าป่ามันลีอยู่น้ำหญ้าพี่น้อง จวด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 พี่น้องจวด ปลาสลิดนี่บ่ต้องห่วงตอนนี้มีแต่ปลาสลิดเลยตอนนี้นะครับนี่ปลาสลิดหลายแห้ง เออขวดลงไปเลยล่ะให้อย่าให้หัวกะโหลกมันฟู ปลาสลิดไงครับนี่ ปลาสลิดหลายแห้งครับนี่นี่ นี่แต่ปลาสลิดเลยครับพี่น้อง ปลาสลิด เอ้ยมวนเสือนหัวเซลพี่น้องคุณอ่ะปอดไง
อย่าไปยำขี้ต้มลงเที่ยวเอ้ย
ปอดปลาสลิดตัวนี้ไม่ไงครับ ปลาสลิดแม่คุณอ่ะ ให้ก็เลี้ยงเอาไว้นะครับปลาธรรมชาติได้อพี่น้องนี่
อย่างงาม
คุณอ่ะคุณอ่ะ
พูดทางหลังเจ้าเห็นไหม
ไป
นี่
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
ส่วนขึ้นไปทางผีติละ ไอ้ยะส่วนขึ้นไปทางผี ส่วนขึ้นไปผีเออ เออหันละ
เบิ่งแม่บาดนี้ สุดยอดเลย เบิ่งครับพี่น้องบุ้ยปลาสลิดครับให้ก็ฟาร์มปลาสลิดเอารถคุณน่ะ เท
พูดในกระตานะข้างหลังเจ้า
เออเทลงเลยเฮา เทกองกันไว้นี่ละนี่ละปลาสลิดคักๆนี่เบิ่งครับพี่น้องพุ่นน่ะฟาร์มปลาสลิดคักๆเบิ่ง
ในกระตาข้างหลังเจ้า
พุ่นน่ะ แม่ใหญ่อีหลีครับพุ่นน่ะอ้วนก็อ้วน พุ่นน่ะ
เออนี่ให้ปูแล้วค่ะเมียบ่ต้องแพ้
พุ่นน่ะ ยกขึ้นแล้วยกขึ้นซาเล้งแล้ว อืมอันนี้เราเอาไปล้างนะ
มาเด้อพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลทางใดก็ขอหัวใจคนละดวงครับ ยกโป้แถมก้อยกดไลค์กดแชร์มานะครับมื้อนี้ปัญญาพาเลาะพามากินข้าวสากินข้าวทงสูบปลาสาหน้าพอเสถียรครับมันๆครับมื้อนี้ได้ปลาสลิดหลายแห้งนะครับเครื่องดื่มก็เต็มที่เทิงฟองเทิงบ่ฟอง <laughs> จวดครับมาครับมาปิ้งปลาสลิดแซ่บๆคุณแม่บักใหญ่ครับกินน้ำกันกับบรรยากาศตุ้มโฮมพี่น้องกินข้าวทงครับ